เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการผสมซอสสำหรับหมักไก่ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับประมาณ1ขีดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะใส่ในส่วนของซอหอยนางลมนะครับตาเด็กสมบูรณ์นะครับตัวนี้นะครับให้ความหอมกลมกลม่อมอร่อยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่สักประมาณ7ช้อนประมาณ7ช้อนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับตาเด็กสมบูรณ์นะครับใส่ประมาณ 6- 7ช้อนนะครับเราใส่ประมาณ5ช้อนก่อน1 2 3 4 5อ่าตัวนี้เราใส่หช้อนก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวใส่เยอะแล้วเดี๋ยวมันจะเค็มไปนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำปลานะครับเป็นน้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์นะครับตัวนี้ไม่เค็มจนเกินไปนะครับแล้วก็หอมอร่อยมากมาก นะครับเวลาเราปรุงอาหารเนี่ยแนะนาว่าให้ใช้น้าปลาอย่างดีแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมใส่สักสองช้อนครับจากนั้นนะครับเราก็ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับอันนี้เราจะหมักไก่2กิโลนะครับสําหรับสูตรนี้ตอนนี้ส่วนผสมนะครับทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรานําไก่ลงผสมเลยนะครับไก่ที่เราใช้นะครับวันนี้จะเป็นสันในไก่นะครับ ประมาณ2โลนะครับซอสสูตรนี้เนี่ยเราสามารถหมักไก่ได้ตั้งแต่2โลถึง2โลครึ่งนะครับแนะนํานิดนึงนะครับสําหรับเมนูนี้นะครับไก่นะครับที่เราซื้อเขาจะหั่นมาเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะครับเวลาที่เราเลือกเนี่ยแนะนําว่าให้เลือกชิ้นเล็กๆหน่อยนะเพราะว่าถ้าชิ้นใหญ่เนี่ยเวลาเราขายเราขายเป็นชิ้นนะครับ เราจะได้จํานวนไม้ที่เราเสียบเนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสกําไรน้อยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราเลือกชิ้นเล็กๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าชิ้นมันจะเล็กเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรานํามาชุบแป้งเนี่ยมันจะโตขึ้นอีกนะโอเคเดี๋ยวเราจะหมักไว้แบบนี้นะครับเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงครับต่อไปเราจะมาผสมในส่วนผสมของแป้งที่จะชุบกับไก่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะครับจากนั้นนะครับก็ใส่น้ําเย็นลงไปผสมเลย เราใช้น้ำเย็นจัดนะครับจะทําให้แป้งมีความกรอบมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตอนนี้ส่วนผสมของแป้งกับน้ําเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักไว้แล้วก็เตรียมนําไก่มาชุบแล้วก็ไปทอดนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบไม้กันนะครับไม้ที่ใช้ผมจะใช้เป็นไม้เสียบหมึกนะครับขนาด7นิ้วนะครับเวลาเราเสียบเราก็เสียบตามยาวแบบนี้เลย นี่นะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนตรงนี้หลังจากที่เราเสียบไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาคลุกกับแป้งแห้งก่อนหนึ่งรอบแป้งแห้งนี่ก็คือเป็นแป้งทอดกรอบนั่นเองนะครับอันนี้ชุบแบบนี้นะจากนั้นนะครับก็นํามาชุบกับแป้งทอดกรอบที่เราผสมไว้นะแบบนี้เลยนะครับชุบให้ทั่วเลยนะชุบให้ทั่วแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็นํามาคลุกกับเกล็ดขนมปังแบบนี้นะครับ ะจะได้แบบนี้แล้วเราก็รอไว้ที่ถาดก่อนนะครับตอนนี้นะ้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับก็ใส่ไก่ลงไปทอดได้เลยใช้ไฟกลางในการทอดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสําหรับไก่ทอดหน้าโรงเรียนของเรานะครับหน้าตาน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วกันนะครับอืมอืมอร่อยมากๆเลยนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับที่สําคัญนะครับเนื้อไก่เนี่ยเราหอมซอสมากๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราใช้เครื่องปรุงสําคัญนะครับอย่างซอสหอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์นะครับแล้วเราก็ใช้ซอสปรุงรสตาเด็กสมบูรณ์รวมถึง น้ำปลาแท้นะครับตาเด็กสมบูรณ์ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่ารสชาติไม่เค็มเกินไปนะครับกลมกล่อมกำลังดีนะครับเวลาที่เราผสมสูตรนี้รสชาติมันลงตัวอร่อยมากๆเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันนิดนึงนะครับว่าสำหรับไก่ทอดหน้าโรงเรียนสูตรนี้เนี่ยต้นทุนต่อไม้เนี่ยเท่าไหร่นะเราจะขายไม้เท่าไหร่ดีนะครับเดี๋ยวไปดูต้นทุนกันเลยนะครับแต่บอกเลยนะครับสูตรนี้อร่อยมากๆท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของไก่ทอด หน้าโรงเรียน10บาทหน่อยนะครับวัตถุดิบหลักที่ใช้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสันในไก่นะครับซึ่งวันนี้ผมซื้อมากิโลละ6 1บาทนะครับแล้วก็เครื่องปรุงสําคัญนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตาเด็กสมบูรณ์ซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์แล้วก็น้าปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์นะครับเราเพิ่มความหวานด้วยน้ําตาลมะพร้าวแล้วมีแป้งทอดกรอบนะครับในการชุบน้ําสะอาดผสมแป้งนะครับแล้วก็ เกล็ดขนมปังไม้เสียบลูกชิ้นนะครับผมใช้ขนาด7นิ้วครับวัตถุดิบทุกตัวนะครับผมใส่ค่ายิวไปด้วยค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนํามาใช้ได้แต่ว่าจะเห็นว่าในส่วนของยิวของสันในไก่ผมใช้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากเวลาที่ผมไปเลือกซื้อนะผมนับชิ้นเลยนะครับว่าโลนึงเนี่ยจะได้ประมาณสัก30ชิ้นโดยประมาณนะครับโดยประมาณ นั่นหมายความว่าเ,าเวลาที่เราขายเนี่ยเราไม่ได้ตัดแต่งตัวไหนนะเราก็ใช้ทั้งชิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นยูอของสันในไก่จึงเป็น100%นะครับนอกจากนี้ผมมีอื่นๆอีก20%อนะครับอื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแกส๊สค่าจีปาถาค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น20%ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดสูตรนี้นะครับทำได้ประมาณ75ไม้นะครับ ต้นทุนต่อไม้จะอยู่ที่4บาท27สตางค์บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะก็โลละ30ชิ้นทําไมถึงไม่ได้90ชิ้นอันนี้เป็นเผื่อๆไว้แล้วนะเพราะว่ามันมีบางชิ้นที่เป็นชิ้นโตนะครับก็เลยทําให้ปริมาณไม้ลดลง <S 2> <S 2> <S เพราะฉะนั้นแนะนําว่าเวลาที่เราเลือกเราเลือกชิ้นเล็กๆนะครับก็พยายามให้ได้โลหนึ่งประมาณ30ชิ้นนะครับ มาดูราคาขายกันหน่อยสมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่50%ของราคาขายราคาที่เหมาะสมในการขายจะอยู่ที่8บาท55สตางเวลาเราขายเนี่ยขาย10บาทครับเพราะว่าขาย10บาทเนี่ย ไม่แพงนะดูหน้าซื้อด้วยนะครับแล้วก็ขายง่ายด้วยเราก็จะได้กำไรต่อไม้อยู่ที่5บาท73สตางค์สำหรับเมนูนี้นะครับไก่ทอดหน้าโรงเรียน10บาทเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆต้องบอกว่าสูตรนี้นะครับกรอบนอกนุ่มในความอร่อยอยู่ที่เนื้อไก่ที่เราหมักนะครับซึ่งวัตถุดิบสำคัญนะครับจะเป็นซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้น ตาเด็กสมบูรณ์ซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์แล้วก็น้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์นะครับซึ่งทําให้รสชาติกลมกลม่อมหอมอร่อยลงตัวนะครับก็ลองนําสูตรนี้ไปทําขายดูยนะครับสร้างไรายได้ให้กับเราได้นะครับ